เสร็จแล้วนะครับ อาหารเย็นวันนี้ เขียวหวานไข่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมแป๊บเดียวก็ได้กินนะครับ แล้วจะกินไหม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะ
ยัง
เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา
แบบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ พบกับปู่ในช่องครัวขึ้นราอีกแล้วนะครับ สำหรับเย็นวันนี้นะครับ เรามีเมนูอาหาร ที่ทำกันง่าย ๆนะครับ ชื่อเมนูนี้ว่า เขียวหวานไข่นะครับ วัตถุดิบหลักๆเลยนะก็มีนะครับ มีไข่ไก่นะครับ พริกอ่อนแดงนะครับ หมูสับ ใบโหระพา ผงชูรส น้ำตาล น้ำปลา
รสดี
รสดี และ
พริกแกง
พริกแกงเขียวหวานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำ
เลยนะครับ
เขียวหวานไข่นะครับ
ตอกไข่
ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ตอกไข่นะครับ
กี่ฟองคุณปู่
ไข่หก
ห้า
ครับเมนูวันนี้นะครับ เราจะใช้ไข่กันทั้งหมด5ใบนะครับ ตอกไข่ใส่ลงไปเลยนะครับ5ใบ แล้วก็จากนั้นนะครับ ตีไข่นะครับ
ใส่พริกแกงเขียวหวานค่ะ
เสร็จแล้วก็ใส่พริกแกงเขียวหวานตามลงไปเลยครับ
ประมาณ2 ช้อนโต๊ะ
ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ
ละลาย
จากนั้นก็ตีให้พริกแกงละลายนะครับ ตอนนี้พริกแกงเขียวหวานก็เริ่มละลายแล้วนะครับ กลายเป็นเนื้อเดียวกันนะครับกับไข่นะครับ จากนั้นใส่หมูสับลงไปนะครับ ตามชอบเลยนะครับ หมูสับ ชอบทานหมูก็ใส่เยอะนะครับ
จากนั้นก็ใส่ ชูรสค่ะ ชูรส
เมื่อหมูแตกกระจายดีแล้วนะครับแล้วก็ใส่ผงชูรสนะครับประมาณ
ครึ่งช้อนชา
ครึ่งช้อนชานะครับ
รสดีสัก1/4ช้อนชา เราจะไม่ใส่
ตามด้วยรสดี
เยอะเพราะว่าใน แกงเขียวหวานก็จะมีเกลือมีอะไรอยู่ในนั้นแล้วนะคะเดี๋ยวจะทำให้เค็มเกินไปค่ะ จากนั้นก็น้ำตาลทรายนะคะ1ช้อนค่ะ น้ำปลา นิดนึงนะคะไม่ต้องเยอะ เราใส่รสดีลงไปได้แล้วในพริกเขียวหวานเขาก็มีเกลืออยู่แล้วนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็ตี ให้ พริกฟ้าลงไปค่ะ
เสร็จแล้วใส่พริก อ่อนชิพริกอ่อนแดงนะครับลงไป
แล้วก็ ใบโหระพาค่ะ
ตามด้วยใบโหระพานะครับ
ค่ะเตรียมตัวไปทอดเลยนะคะ
ขั้นตอนการทอดนะครับ น้ำมันใส่กระทะตั้งไฟนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ ใส่ไข่ลงไปได้เลยครับ ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ
เอาปานกลางค่ะ เราต้อง ยกหน่อยนะคะให้ไข่มันไหลลงล่างบ้างไม่งั้นสุกยากค่ะมันมีหมูด้วยนะคะ เดี๋ยวหมูจะไม่ค่อยสุก
ใช้ทัพพีนะครับ
ตะหลิวปู
ใช้ตะหลิวนะครับคุณย่าบอกตะหลิวนะครับปู่บอกทัพพีอีกแล้วครับผิดอีกแล้วครับ ยกไข่ขึ้นมานิดนึงนะครับให้น้ำไข่ไหลลงไปข้างล่างนะครับเพื่อให้สุกการสุกง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่ามีหมูอยู่ด้วยนะจะทำให้สุกยาก รอให้เหลืองนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมขึ้นนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมแป๊บเดียวก็ได้กินนะครับ แค่มีไข่มีหมูมีพริกแกงนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ